เด่นบนสิบงวดรวดนะครับผมสูตรนี้ สูตรที่ยังเดินอยู่ก็มีหลายสูตรนะครับงวดที่ผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะฮะออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ ก็ มาสองหลักนะครับมาทั้งเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ สูตร หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน นะฮะ ได้เท่าไหร่ก็ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับ เก้าบวกศูนย์เท่ากับ เก้านะครับ เก้าลดมาหนึ่งแต้ม ก็คือแปด เก้าเพิ่มเป็นหนึ่งก็คือศูนย์นะครับ สูตรนี้คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรก็คือสูตรนะครับ ก็ได้แต่หวังนะครับว่าอยากให้เขาเดินต่อนะครับผม แล้วเจอกัน คลิปหน้าครับผมครับสนับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ไม่มีใครทราบได้นะครับว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวไหนนะครับเนาะ กับขอบุญขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ